ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ Utility and Power ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ บริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Utility and Power จำกัดมหาชน เผยธุรกิจน้ำพลังงานไตรมาสหนึ่งของปีนี้ยังโตต่อเนื่อง แม้กำไรหดเหตุรับรู้ส่วนแบ่งกำไรลดลง นายสมเกียรติเมษานทสุวรรณ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Utility and Power จำกัดมหาชน เปิดเผยถึงผลการดำเนินงานในงวดของไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ว่า บริษัทรับรู้รายได้และส่วนแบ่งกำไรจากการดำเนินงานตามปกติทั้งสิ้น หกร้อยแปด ล้านบาท และมีกำไรจากการดำเนินงานปกติ หกสิบเก้า ล้านบาท ลดลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ในขณะที่กำไรสุทธิอยู่ที่จำนวน เจ็ดสิบแปด ล้านบาท ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สาเหตุหลักที่ทำให้ผลการดำเนินงานในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ลดลงเกิดจากการที่ว่าบริษัทรับรู้ส่วนแบ่งกำไรปกติจากธุรกิจไฟฟ้าที่บริษัทเข้าร่วมลงทุนทั้ง เอส พี พี และ ไอ พี พี ลดลง เนื่องจากต้นทุนเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นและการหยุดซ่อมบำรุง อย่างไรก็ตามภาพรวมของผลดำเนินงานในส่วนธุรกิจหลักที่บริษัทลงทุนและดำเนินการเองในธุรกิจสาธารณานุปโภคในนิคมอุตสาหกรรมและธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือ Solar Rooftop ยังมีอัตราการเติบโตที่ต่อเนื่อง เห็นได้จากยอดจำหน่ายและบริหารจัดการน้ำในประเทศและต่างประเทศ โดยรวมเติบโตกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า และบริษัทได้ลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เพิ่มเติม ห้า โครงการ จำนวนรวม สิบสาม เมกะวัตต์ โดยหนึ่งในห้าโครงการได้แก่ โครงการเมกะบางนา โดยกำลังการผลิต สิบ เมกะวัตต์ ถือเป็นโครงการโซลาร์รูฟท็อปภายนอกนิคมที่มีกำลังการผลิตที่ใหญ่ที่สุดที่เคยติดตั้ง และโครงการดังกล่าวพร้อมเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ในต้นปี หกหก นี้แล้ว ธุรกิจสาธารณูปโภค ในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ ภาพรวมธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง คิดเป็นอัตราการเติบโตรวม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งของปีที่แล้ว โดยมีปริมาณยอดขายและบริหารจัดการน้ำในประเทศจำนวน สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งสาเหตุหลักมาจากความต้องการใช้น้ำของลูกค้าจากกลุ่มโรงไฟฟ้า และปิโตรเคมีที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการจำหน่ายน้ำให้กับโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ จี เอส อาร์ ซี ของบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน ที่ได้เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ไปแล้ว ในส่วนของหน่วยผลิตที่หนึ่งและสองในปี หกสี่ ที่ผ่านมา สำหรับภาพรวมความต้องการใช้น้ำมูลค่าเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำปราศจากแร่ธาตุและน้ำอุตสาหกรรมคุณภาพสูง นั่นยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ธุรกิจสาธารณูปโภคในต่างประเทศ โครงการดวง River Surface Water Plant ที่ประเทศเวียดนาม ในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้มียอดจำหน่ายน้ำรวมตามสัดส่วนการถือหุ้นเท่ากับ หก ล้านลูกบาศก์เมตร เติบโต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งของปีที่แล้ว เนื่องจากความต้องการใช้น้ำที่ทยอยเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ทั้งจากลูกค้าเดิมและลูกค้าใหม่ ธุรกิจด้านพลังงานในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ บริษัทมีส่วนแบ่งกำไรปกติจากธุรกิจไฟฟ้าจำนวน สี่สิบสาม ล้านบาท ลดลง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยสาเหตุหลักมาจากต้นทุนเชื้อเพลิงในกลุ่มโรงไฟฟ้า เอส พี พี ที่ปรับตัวเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ เอฟ ที ในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ยังไม่ได้มีการปรับเพื่อให้สะท้อนการเพิ่มขึ้นของต้นทุนดังกล่าวทั้งหมด ทำให้มาร์จิ้นจากการขยายไฟฟ้าให้กับลูกค้าอุตสาหกรรมลดลง รวมถึงการหยุดซ่อมบำรุงของโรงไฟฟ้า จีโควัน จำนวน สิบแปด วัน ในส่วนของธุรกิจพลังงานหมุนเวียน บริษัทยังคงเดินหน้าขยายการลงทุนทั้งในโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ โดยในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ บริษัทรับรู้รายได้จากโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ทยอยเปิด ดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วกว่า หกสิบ เมกะวัตต์ ส่งผลให้บริษัทรับรู้การเติบโตของรายได้กว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและณสิ้นไตรมาส ที่หนึ่งของปีนี้ บริษัทมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้า โครงการพลังงานแสงอาทิตย์ รวมแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้า เมกะวัตต์ หรือคิดเป็นสัญญาซื้อขายไฟฟ้าโดยรวมทั้งหมดจากโรงไฟฟ้าทุกประเภท ตามสัดส่วนการถือหุ้นแตะ หกร้อยห้าสิบห้า เมกะวัตต์ สำหรับความคืบหน้าระบบการซื้อขายไฟฟ้าแบบ Peer-to-Peer Energy Trading โดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทดลองด้านนวัตกรรมพลังงานของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ในการซื้อขายไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมของ ดับเบิลยู เอช เอ โดยการลดค่าไฟฟ้าและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน ปัจจุบันการเตรียมความพร้อมของโครงการแล้วเสร็จแล้ว และมีผู้ประกอบการเข้าร่วมกว่า ยี่สิบสาม บริษัท คาดว่าจะเริ่ม การซื้อขายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ในครึ่งปีหลังนี้ โดยโครงการนี้จะเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักในการหนุนการเติบโตของธุรกิจพลังงานหมุนเวียนของบริษัทในอนาคตอีกด้วย สำหรับแผนการขยายธุรกิจในปี หกห้า นายสมเกียรติกล่าวว่า บริษัทยังคงเดินหน้าสร้างความมั่นใจว่าโครงการต่างๆในธุรกิจสาธารณูปโภค และธุรกิจไฟฟ้าที่กำลังก่อสร้างนั้นจะแล้วเสร็จและสร้างรายได้ให้แก่บริษัทได้ตามแผน เพื่อรองรับความต้องการของกลุ่มลูกค้าเดิมและลูกค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งบริษัทยังคงมุ่งเน้นในเรื่องของ Operational Excellence เพื่อให้มั่นใจว่าทั้งโรงน้ำและโรงไฟฟ้าของบริษัทจะมีความพร้อมในการจ่ายน้ำและไฟฟ้าให้กับลูกค้าตามความต้องการ ในขณะเดียวกันก็ยังคงนำเสนอ Product ทั้งน้ำและไฟฟ้าในรูปแบบต่างๆ ให้กับลูกค้าเป้าหมาย โดยเฉพาะธุรกิจโซลาร์ที่จะรุกตลาดอย่างต่อเนื่อง ทั้งลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ Group และนอกนิคมอุตสาหกรรม ให้บรรลุเป้ายอดเซ็นสัญญา ซื้อขายสะสมในส่วนของไฟฟ้าโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ในปีนี้ และแตะ สามร้อย เมกะวัตต์ภายในปี หกหก ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ นอกจากนี้ด้วยสถานการณ์ทางการเงินที่แข็งแกร่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานั้น ที่ประชุมผู้ถือหุ้นสามัญประจำปี หกห้า มีการอนุมัติจ่ายเงินปันผลสำหรับผลการดำเนินงานปี หกสี่ ที่ ศูนย์จุดสองห้าสองห้า บาทต่อหุ้น ซึ่งแบ่งเป็นเงินปันผลระหว่างกาลที่ได้จาก การจ่ายให้ผู้ถือหุ้นไปแล้วเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปี หกสี่ จำนวน ศูนย์จุดศูนย์เก้าสองห้า บาทต่อหุ้น และอนุมัติจ่ายปันผลเพิ่มเติมอีก ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทต่อหุ้น โดยกำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี หกห้า นี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้ามาอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ จากสำนักข่าว Infocus วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ